สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับ กับ EP ที่ 18 ครับ EP นี้เราย้ายมาทำภารกิจกันใน downtown นะครับ ซึ่งก็จะเป็นภารกิจของ OG Loc นั่นเอง ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจแรกของ OG Loc นะครับ แล้วก็สถานที่ที่จะรับภารกิจ นอกจากอยู่ใน downtown แล้ว ยังมาอยู่ในร้าน Burger Shot ด้วย ร้านนี้เราสามารถเข้าไปกินเบอร์เกอร์ได้นะครับ ไปสั่งเบอร์เกอร์ได้เลยแล้วก็เงื่อนไขในการรับภารกิจนี้นะครับ เราจะต้องมารับภารกิจหรือมาทำภารกิจนี้นะครับ ภายในเวลา 4 ทุ่ม หรือไม่เกิน 6 โมงเช้านะครับ หรือพูดง่ายก็คือ สามารถทำภารกิจนี้ได้ในระยะเวลาช่วง 4 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้านั่นเอง ก็ตอนนี้เลย 4 ทุ่มมาเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะเข้าไปรับภารกิจกับ OG Loc กันเลยนะครับ ดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลยนะเพราะอันธพาลฮ่าฮ่าฮ่า
Looking real technical, gangster. <laughs> You ain't run off again yet?
ข้าวเห รอ นายยังไม่วิ่งหนีไปอีกเนี่ย
No, gangster.
ไม่ ละฉันมาที่นี่เพื่อนายเลยนะ
I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man.
เอาจริง ดิมาเยาะเย้ยฉันเนี่ยนะ
I'm putting together a listening party for my album.
ฉันอยากจัด ปาร์ตี้ที่เล่นแต่เพลงฉันน่ะ
But first,
แต่ก่อนอื่นเลยฉันอยากมีเครื่องเสียงก่อน
I need a sound system. Hey,
ฉันช่วยได้ตราบ
I'm down
ใดที่ฉันไม่ต้อง
as long as I don't have to go to the fort.
ไปปาร์ตี้นายอะนะ
What you talking about, fool?
หมายความว่าไงนะ เพื่อน
Guaranteed I start playing, everybody will come through.
รับประกันเลยว่าเมื่อฉันเริ่มงานปาร์ตี้แล้วทุกคนต้องได้ยินเพลงของฉัน
Being real OG, I really ain't into rap no more.
เอาจริงๆนะ OG ฉันไม่ค่อยชอบ เพลงแรปเท่าไหร่นะฉันชอบ
I'm more into that hardcore gangster shit.
hardcore มากกว่า
Well, that's me, homie.
นั่นแหละฉันเลย เพื่อนนั่นแหละฉันเลย OG Loc Baby yo yo ก็ได้ก็ได้แต่อย่างน้อยนายควรให้มันคล้องจองกันหน่อย
That's me. OG Loc, baby. Yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well.
นะแต่เอาเถอะนายอย่าให้ฉัน
You know, well, anyway,
ขโมยอะไรนะ
what you want me to steal? That's what I'm talking about.
ฉันขอ อธิบายอะไรให้นายฟังหน่อยนะเพื่อน
Love for your homies. Now check. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru.
ลองฟังสิ ฉันได้ยิน เสียงบางอย่าง ที่ออกมาจากเครื่องเสียงลอยแว่วมา น่ะ
I think they headed down to the beach
ฉัน คิดว่าที่ชายหาดน่าจะมี ปาร์ตี้กัน
for a beach party. Now check this out.
ฉันเลยอยากไปเช็คที่นั่น หน่อย
I roll with you, and on the way, I kick a couple of freestyles.
ฉันจะ ไปกับนายด้วยเผื่อระหว่างทางเราจะได้จัดคอนเสิร์ต แบบฟรีสไตล์
It's OG Loc in the place.
กัน OG Loc มาที่นี่แล้ว
You don't want to stop me with a gun in your face.
หากนายต้องการจะหยุดฉันก็ต้องหยุดด้วยปืน OG OG yo yo พอเลยพอเลยเดี๋ยว
Yeah, man. Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own.
งานนี้ฉันไปทำคนเดียว เอง
I believe in you.
ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะชาว
Gangster for life, homie.
แก๊งตลอดไปเพื่อนชาวแก๊งตลอดไป
For life. Yeah, for life, homie.
ใช่ตลอดไปเพื่อนยาก เอาละครับตอนนี้ระบบก็ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราตรงไปยังปาร์ตี้ที่อยู่ริมชายหาดนะครับก็ตรงอ้าวจักรยานผมหายไม่เป็นไรครับ ขอยืมรถในลานจอดรถสักคันหนึ่งก็แล้วกันพอดีว่าก่อนรับภารกิจเนี่ยผมปั่นจักรยานมาแต่ว่า หลังจากรับภารกิจแล้วจักรยานหายครับ ก็ตรงนี้น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับชายหาดอยู่แล้วก็เนี่ยครับชายหาดอยู่ด้านขวามือนี่เองเลย แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเลนนิดนึงครับโอเคดูจากแผนที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางโค้งครับขับไปตามทาง อ๋อไม่ใช่ครับผมน่าจะเลยครับ ถอยรถนิดนึง พอดีเหมือนตรงนี้มันมีทางลงครับเนี่ยซ้ายกับขวาน่าจะซ้าย อ๋อครับ ผมนึกว่าเป็นทางเดิน ก็ค่อยๆเลาะริมชายหาดไปก็แล้วกันครับ ไม่รู้ว่าเป็นทางเดินที่รถสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันมีทางเข้าทางอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าดูจากในแผนที่ทางนี้น่าจะถูกแหละครับ อันนี้สะพานคนเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคอยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็อ๋อมันสามารถเอารถเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ระบบขึ้นมานะครับว่าให้เราตรงไปคุยกับ ดีเจครับ เพื่อเริ่มปาร์ตี้ในส่วนของปาร์ตี้ริมชายหาดนะครับ แล้วก็โอเคมีที่เว้นว่างไว้เหมือนเตรียมไว้ให้เราจอดเลย ก็จอดตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็อ๋อผมเห็น marker แล้วก็เดินไปที่ marker สีแดงครับ ตรงนี้เลยเพื่อที่จะทำภารกิจต่อไปนะครับ
Hey, what's poppin'?
เฮ้นายอยากร่วมปาร์ตี้ด้วยไหม ตรงนี้เราจะต้องทำการกดขึ้นนะครับ เพื่อตกลงแล้วด้านล่างคือ ปฏิเสธครับ
Just hanging out, you know.
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว ก็ดีเลย
Well, hey, let's dance, sugar.
งั้นมาเต้นกันดีกว่าพ่อรูปหล่อ ก็ตอนนี้กดขึ้นอีกรอบครับ เพื่อตกลง
Yeah, for sure.
ในการร่วมเต้นครับ อ๋อได้เลย
What's up, dog?
Let's see what you got.
แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ระบบขึ้นมานะครับ ให้เราทำคะแนนให้ได้มากกว่า 2,500 คะแนนครับ เพื่อเข้าไปในส่วนของระบบเสียงในรถตู้คันนี้นะครับ วิธีเล่นมินิเกมตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยคือมีซ้ายขวาบนล่างให้เรากดตามลูกศรที่เลื่อนมานะครับ ก็คล้ายๆกับมินิเกมตอนที่เราเล่นในส่วนของ รถบัมป์นั่นเองครับ ก็ตรงนี้กดลงครับ ไม่แน่ใจว่าเพลงเดิมหรือเปล่านะครับ ดูท่าเต้นนี่ สุดยอดมากครับ พ่อหนุ่มเอวไฟครับ ลงครับซ้าย ขวา ขวา แล้วก็อย่างที่ผม บอกไปนะครับว่าเหมือนความรู้สึกผมเนี่ย เหมือนมันจะหน่วงหน่วงไม่ค่อยตรงจังหวะเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหม จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ตรงจังหวะเป๊ะๆเลย ก็ตรงนี้ ผมไม่ได้อาศัยฟังจังหวะของเพลงนะครับ ก็คือกดตามลูกศรที่มันเลื่อนมาอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ รู้สึกว่าลองกดตามจังหวะเพลงแล้วเหมือนมันจะ ไม่ตรงจังหวะเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ขวา ลงขึ้น แล้วก็ ถ้าสมมติว่าตอนที่เอาคลิปลง YouTube นะครับ เพลงหายไปเนี่ย เข้าใจตรงกันนะครับว่าโดนลิขสิทธิ์ครับ ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขึ้น ขวา ขวา รู้สึกว่าการเต้นรอบนี้หรือมินิเกมรอบนี้เนี่ย จะกดปุ่มมากกว่าเดิมครับ มากกว่าตอนที่เราไป แข่งรถบัมป์กันนะครับ แล้วก็เหมือนจะกดถี่กว่าเดิมด้วย ลงครับ ซ้าย ขึ้น ขึ้น ขวา ขวา ขึ้น ขวา แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนผมเพิ่งจะสังเกตนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับจะเป็นสกอร์นะครับ ก็ตอนนี้ได้อยู่ราวๆ 6,000 ละ แล้วก็เราสามารถกดออกได้ตลอดเวลานะครับ โดยการกด Y ครับ
You got some moves, wanna come and check?
นายนี่เท้าไฟมากเลย อย่ามาคุยกับฉันหน่อยไหมล่ะ แล้วก็ได้ achievement นะครับสำหรับ Xbox ครับ
Some mark ass shit. Be safe, son. Let me go find some chronic later. All right, mate. Hey, man.
ก็ตรงนี้กดขึ้นนะครับ เหมือน เดิม
Yeah, for sure. That sound nice.
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว ฟังดูน่าสนใจดี
Let me take you into my office.
งั้นเราไปคุยกันที่ออฟฟิศกันดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ขึ้นรถตู้ไปครับ เพราะว่าเราได้รับการเชิญชวนแล้วอ๋อเดี๋ยวเราสักพักครับ รอให้ผู้หญิงขึ้นไปบนรถตู้ก่อนแล้วเราค่อยนี่นะครับ มันขโมยเครื่องเสียงไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ ระบบขึ้นมาบอกให้เราทำการขับรถตู้คันนี้ไปเก็บไว้ในโรงรถนะครับ ตรงนี้เป็นทางลัดเลยครับ แนะนำครับทางนี้น่าจะใกล้ทางที่เป็นถนนสุดครับ แล้วก็รถตู้เนี่ยค่อนข้างจะช้ามากครับ ภารกิจนี้เหลือเพียงแค่ขับรถตู้ไปเก็บไว้ในโกดังหรืออู่เก็บรถนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราจะโดนในส่วนของถูกไล่ล่าด้วย ตรงนี้เนี่ยผมขอมาทางลัดละกัน แนะนำเป็นทางนี้นะครับ ซึ่งมันจะผ่ามาอีกทางนึงเลย โอ้รถตู้ขับยากนิดนึงครับ ถ้าสมมติว่าเกิดมันไต่ฟุตบาทเนี่ย มันสูญเสียการควบคุมเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง โอเคครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้รู้สึกว่ายังไม่โดนไล่นะครับ จากพวกของผู้หญิงคนโอ้เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นฟุตบาทปุ๊บ มันจะควบคุมยากมากครับ เหมือนรถมันจะส่ายเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว โอเค ใกล้จะถึงแล้วครับ ก็ถือว่าเราขับมาค่อนข้างจะเร็วนะครับ ได้ในส่วนของทางลัดเนี่ยทำให้ศัตรูตามมาไม่ทันนะครับ ก็โอเคครับถึงเรียบร้อยแล้ว ก็เอารถเข้าไปจอดในโรงรถนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับรถตู้ที่มีระบบเครื่องเสียงแบบครบวงจรครับ แล้วก็ผ่านภารกิจครับ ด้านซ้ายบนนะครับ ระบบขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเราเนี่ยทำการอัปเกรดแล้ว แล้วก็เราสามารถจ้างหรือชักชวนในส่วนของแก๊งเราเนี่ยมาเป็นพวกเราได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จบกันไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับสำหรับ OG Lock ในการไล่ล่าตามความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องนักดนตรีแรปนะครับสำหรับ EP นี้เนื้อหาน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับซีรีส์ Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ